สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาสอนตั้งค่านะครับ เอ เอฟ เอส Wizard นะครับ หรือ Anti Feedback Wizard นะครับ เอ เอฟ เอส Wizard นะครับ ก็คือตัวช่วยการป้องกันเกิดเสียงวนลูปนะครับ หรือที่กันเข้าใจกันในศัพท์บ้านๆก็คืออาการป้องกันไมค์หอนนะครับ ในขั้นตอนการตั้งค่า เอ เอฟ เอส นะครับ ก็ให้ทำการต่อระบบเครื่องเสียงให้เสร็จสมบูรณ์นะครับ โดยกำหนดให้ความดังของ power amp นะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ หากใช้ความดังที่มากกว่านี้นะครับ อาจจะส่งผลเสียต่อดอกลำโพงของท่านได้นะครับ หรือว่าดอกลำโพงขาดนั่นเองนะครับ ฟังก์ชันที่ต้องรู้ก่อนการตั้งค่าโปรแกรมนะครับ วันนี้เราก็จะต้องมา เรียนในทฤษฎีก่อนนะครับ เพื่อที่จะรู้นะครับ แล้วก็นำไปประยุกต์ใช้นะครับ แล้วก็ตั้งค่าในแบบที่ตัวเองชอบนะครับ เพราะอะไรเราถึงมาเรียนทฤษฎีนะครับ ก็เรื่องด้วยเหตุผลนี้แหละครับ เราจะต้องไปตั้งค่าในแบบที่ตัวเองชอบนะครับ ไม่ใช่แบบไปตั้งค่าเหมือนที่คนอื่นเขาทำนะครับ ถ้าเรารู้ทฤษฎีแล้วเราสามารถนะครับ แก้ไขดัดแปลงนะครับ ตั้งค่าในส่วนต่างๆ ที่เราต้องการหรือไม่ต้องการได้นะครับ อันนี้ก็มาเรียนทฤษฎีนะครับ แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ถ้าจำไม่ได้ก็แคปหน้าจอไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็ค่อยไปตั้งค่านะครับ หรือจะจดไว้ก็ได้นะครับ ในส่วนของ DBX นะครับ สองหกศูนย์ ครับ โปรแกรม เอ เอฟ เอส นะครับ หรือโปรแกรม Anti Feedback นะครับ จะมีอยู่ สิบสอง ฟิลเตอร์นะครับ สิบสอง ฟิลเตอร์นะครับ แบ่งย่อยออกเป็น สอง รูปแบบก็คือนะครับ แบบเป็น Fix นะครับ Fix Filter นะครับ ก็คือแบบ Fix ก็คือจากการเป็นการตั้งค่าแบบบันทึกลงในเครื่องไปตลอดนะครับ จนกว่าจะมีการแก้ไขนะครับ ก็คือเวลาเราตั้งค่าไมค์หอนแล้วโปรแกรมมันจะ fix ไว้ให้จดจำไว้ให้ในตัวเครื่องนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเราไม่มาแก้ไขอะไรมันก็จะอยู่แบบนั้นไปตลอดนะครับ แต่สามารถลบได้นะครับ ลบได้ ลบได้นะครับ แก้ไขได้นะครับ แล้วก็ในส่วนที่สองนะครับ จะเป็น Live Filter นะครับ Live ก็คือจะเป็นคล้ายๆกับการแสดงสดนะครับ ก็คือเป็นการตั้งค่าแบบชั่วคราวนะครับ ก็คืออ่ามันจะบันทึกไว้ให้ในเครื่องแบบชั่วคราวนะครับ แต่ถ้าหากมีการเปิดปิดเครื่องนะครับ การตั้งค่าก็จะหายไปนะครับ การตั้งค่าก็จะหายไปนะครับ จะแบ่งออกมาให้เป็น สอง ฟังก์ชันนะย่อยออกมานะครับ ในส่วนฟังก์ชันที่ต้องรู้ก่อนการตั้งค่าโปรแกรมนะครับ อี คิว Knob Filter นะครับ อี คิว Knob Filter นะครับ ก็คืออ่ารอยบากของตัวกรอง อี คิว นะครับ รอยบากของตัวกรอง อี คิว คือยังไงครับ นี่ครับ คือเส้นบากนี่ครับ อันนี้คือแปลเป็นภาษาบ้านๆนะครับ ถ้าเป็นอีสานก็ภาษาอีสานก็เป็นรอยบากนั่นแหละครับ ภาษากลางน่าจะเป็นรอยบากเหมือนกันมั้งนะถ้าจำไม่ผิดครับ รอยบากก็คือบากแหลม แหลม แหลม แหลมมาก แหลมน้อย แหลมน้อยมากประมาณนี้ครับ เนี่ยคือรอยบากนะครับ ตัวเลือกของรอยบากนะครับ หรือว่า อี คิว Knob Filter นะครับ จะมีให้เลือกอยู่ สี่ รูปแบบนะครับ แบบ Split นะครับ ก็คือแบบกว้างนะครับ แบบกว้างน่าจะเป็นแบบตรงนี้นะครับ กว้างกว่าสีแดงนี่อีกนะครับ จะโค้งๆนะครับ แล้วก็ Music Low ก็แบบแคบนะครับ ก็คือประมาณสีน้ำเงินนี้นะครับ แล้วก็แบบ Music Mid นะครับ ก็แบบแคบมากนะครับ น่าจะเป็นประมาณสีส้มนะครับ ถ้าเป็น Music High น่าจะเป็นแหลมๆเหมือนสีชมพูนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ ให้จำไว้นะครับค่าตรงนี้นะครับอ่ามันจะมีผลนะครับว่าถ้าเราใช้อ่า knob filter ที่กว้างมากนะครับ มันก็จะอาจจะไป กินความถี่ข้างเคียงนะครับ ข้างๆนะครับ ที่เรายังต้องการอยู่นะครับ ที่เรายังต้องการอยู่นะครับ อ่า ถ้าเราต้องการแบบที่แคบมากก็คือแบบจะคัดแบบละเอียดมากๆและแหลมมาก คัดเฉพาะความถี่ที่มันหอนจริงๆนะครับ ก็คือไม่เบียดเบียนความถี่ทางด้านข้างนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ หลักการปฏิบัติการตั้งค่า anti feedback นะครับ หรือว่า เอ เอ เอฟ เอส นะครับ การตั้งค่านะครับระดับ master ของ mixer นะครับ ตั้งไว้อยู่ที่ ศูนย์ ดี บี นะครับ ตรง master นะครับ ตั้งไว้ที่ ศูนย์ ดี บี นะครับ ในส่วนของการตั้งระดับ master ของ power amp นะครับ ตั้งไว้อยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขั้นตอนที่สามนะครับ การขึ้นสไลด์ของมิกเซอร์นะครับ สไลด์ที่ต่อช่องไมค์นะครับ อ่า เราจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า จะมีการ feedback เกิดขึ้นนะครับ นั่นก็คือการหอนนั่นเองนะครับ จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นไปจนสุดแล้วถ้ายังไม่หอนก็แสดงว่าไม่มีอ่า อ่า feedback นะครับ ข้อที่สี่นะครับ ก็คือห้ามพูดใส่ไมค์แล้วก็เปิดเพลงในการตั้งค่า anti feedback โดยเด็ดขาดนะครับ อย่าหลายๆท่านก็ไปพูดใส่นะครับ มันไม่ใช่หลักการที่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าตามคู่มือเขาเขียนมาว่า ห้ามพูดใส่ไมค์แล้วก็ห้ามเปิดเพลงนะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่ห้านะครับ ให้ ท่านผู้ชมนะครับนำไมโครโฟนที่จะใช้งานจริงนะครับ ใช้งานจริงนะครับ เอามาใช้ในการตั้งค่า anti feedback นะครับ ไม่ใช่ว่า คุณเอาไมค์ที่ สมมติว่าคุณเอาไมค์ Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด มาใช้ในการตั้งค่า anti feedback แต่เวลาใช้งานจริงคุณไปใช้ไมค์ของ Sennheiser นะครับ อันนี้มันก็ผิดหลักนะครับ ก็คือคุณจะใช้ไมค์อะไรนะครับ คุณจะใช้ในงานจริงอ่ะคุณจะใช้ไมค์อะไร คุณต้องเอาไมค์ตัวนั้นนะครับ ไปทำการกรองฟิลเตอร์ของ anti feedback นะครับ เพื่อที่ เจ้า Driverack จะได้จำค่า ความถี่ของไมค์นั้นๆ ที่มีการตอบสนอง กับลำโพงของท่านนะครับ โอเค หลักการก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปสู่ในขั้นตอนการปฏิบัติกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในหน้าโปรแกรมของเจ้า Driverack สองหกศูนย์ นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะตั้งค่าให้ดูแบบทั้งคอมพิวเตอร์นะครับ ในคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ แล้วค่อยไปตั้งค่าในหน้า Driverack ให้ดูนะครับ มันจะทำงานคล้ายๆกันนะครับ อ่า Anti Feedback นะครับ อ่า ก็จะอยู่ใน Insert ช่องที่สองนะครับ ตัวย่อเป็น เอฟ บี นี้นะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมาครับ อ่า หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ดังที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะครับ จะมีทั้งหมด สิบสอง ฟิลเตอร์นะครับ สิบสอง ฟิลเตอร์นะครับ โดยค่าโรงงานจะตั้งค่ามาให้เป็นค่า fix หกนะครับ ค่า fix หก แล้วก็ค่า write คือ หก นะ ค่า write คือค่าแบบจดจำแบบชั่วคราวนะครับ ค่า fix นี่คือจดจำไปตลอดนะครับ จนกว่าจะมีการแก้ไขนะครับ แล้วก็โหมดดังที่ผมกล่าวไว้ข้างต้นนะก็จะมีโหมด fix กับโหมด write นะครับ สองโหมดนะครับ ถ้าเรารู้ สอง โหมดนี้แล้ว เราก็จะตั้งค่าได้ตามใจชอบของเรานะครับ โหมด อ่า type เป็น speed นะครับ Music Low Music Medium Music High เนี่ย ดังที่ค่าโรงงานเขา fix มาให้ก็เป็น Music High นะครับ ก็คือค่าจะแหลมมากๆนะครับ อ่า โดยผมจะเอาเป็น Music Low ก็ได้นะครับในวันนี้ โหมด fix โหมด fix แล้วก็ Music Low นะครับ แต่ fix Filter นะครับ ผมจะใช้อยู่ อ่า แปด เหลือไว้ write สี่ หรือว่าท่านผู้ชมจะเอา fix สิบก็ได้นะครับ fix เป็น สิบ ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับท่านผู้ชม ผมในที่นี้ผมจะเอา แปด แล้วกันนะครับ ใครจะ fix เอา สิบ สิบ fix ก็ได้นะครับ สิบ fix ก็ได้ แต่ผมจะเอา แปด fix นะครับในที่นี้นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับที่คำว่า อ่า lift after นะครับ lift after แปลว่ายกหลังนะครับ แล้วก็ตรง เอส อี ซี นี้แปลว่าวินาทีนะครับ อ่า ก็คือยกโหมด write นะครับ ยกหลังจาก อ่า ห้า วินาทีนะครับ ใครอาจจะตั้งน้อยกว่านี้ได้ไหม เดี๋ยวผมดึงลง อันนี้คือต่ำสุดแล้วนะครับ ห้า วินาทีคือต่ำสุดแล้ว ดึงลงต่ำกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ ก็คือจะยกหลังจาก ห้า วินาทีนะครับ อ่า อันนี้น่าจะเร็วสุดนะครับ ถ้าช้ากว่านี้ก็ อาจจะทำให้ดอกลำโพงขาดก็ได้นะครับ ก็พยายามตั้งให้ตัวเลขน้อยที่สุดนะครับ ถ้า ยี่สิบ วินี่จะนานไปนะครับ ห้า ห้า วินี่กำลังดีนะ ถ้าใจจริงผมอยากให้มันสักประมาณ สาม ดี บี เอ้ย สาม วินาทีนะครับ โอเค หลักๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ อ่ะเอามาไว้ทางด้านขวานะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดมิกเซอร์ขึ้นมานะครับ ไมค์ที่ผมต่อไว้นะครับ ก็จะเป็นไมค์ ช่องที่สี่นะครับ ไมค์ผมต่อไว้เป็นช่องที่สี่นะครับ โดยความดังนะครับ ความดังที่ผมตั้ง power amp วันนี้นะครับ เนื่องผมตั้ง ในห้องนะครับ ผมจะไม่ได้ตั้ง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ดังที่ ในทฤษฎีที่ผมกล่าวไปในข้างต้นนะครับ เพราะว่าผมตั้งอยู่ในห้องในร้านนะครับ มันเสียงมันจะหนวกหูมากนะครับ อาจจะส่งผลเสียต่อแก้วหูของผมก็ได้นะครับ อ่าวันนี้ผมก็จะตั้งไปประมาณนี้นะครับ อ่าในระดับที่อ่าพอได้ยินนะครับ พอได้ยินนะครับ เดี๋ยวผมต้องย่อ เจ้าโปรแกรมนี้ก่อนนะครับ อ่า อ่ามาดูช่องไมค์ master นะครับ ขึ้นไว้ที่ศูนย์ ดี บี นะครับ master ขึ้นไว้ที่ศูนย์ ดี บี นะครับ ส่วนไมค์ผมจะต่อไว้ที่ช่องที่สี่นะครับ อ่า ตรงนี้ไมค์ผมมันค่อนข้างที่จะมี อ่า ค่าต้านทานนะครับ มีโอห์มที่สูงนะครับ น่าจะประมาณหกร้อยโอห์มนะครับ ผมก็เลยต้อง boost เสียงขึ้นไปเยอะนะครับ ต้องไป boost เสียงขึ้นไปเยอะนะครับ แต่ถ้าเป็นไมค์ที่มีมีคุณภาพนะครับ อ่า gain ตรง Input นี้แทบจะไม่ต้องมา boost เลยก็ได้นะครับ ครับ แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าโปรแกรมแล้วนะครับ หลังจากที่เรากำหนดค่าเสร็จแล้วนะครับ โหมด fix นะครับ แล้วก็ Music Low นะครับ แล้วก็ fix filter นะ ผมใช้อยู่ที่ แปด นะครับ อ่า อ่ายกหลังจาก ห้า วินาทีนะครับ โอเคนะครับ ผมจะตั้งประมาณนี้นะครับ จากนั้นกดเปิด on นะครับ เปิด on ตรงนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ แล้วก็ มาขึ้น สไลด์ที่มิกเซอร์นะครับ โดย master ของมิกเซอร์นะครับ ขึ้นไว้ที่ศูนย์ ดี บี นะครับ แล้วก็ในส่วนช่องไมค์นะครับ ก็ยกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าไมค์มันจะหอนนะครับ โอเคนะครับ อ่า เราก็ได้ fix มาทั้งหมด แปด แล้วนะครับ แปด ฟิลเตอร์แล้วนะครับ ถ้าเกินกว่านี้ก็จะเป็นโหมด write นะครับ โหมดโหมด write ก็ไม่จำเป็นไม่ต้องไปคัดนะ เพราะว่าเราเปิดปิดเครื่องนะมันก็จะหายไปอยู่ดีนะครับ อันนี้นะครับในฟิลเตอร์ของโหมด fix นะครับ ครบ แปด ช่องแล้วนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ จากนั้นก็ทำการกดโอเคนะครับ อ่า ไฟ sto ขึ้นที่หน้าเครื่องครับ กด sto ครับ กด save ทับไปอีกครับ โอเคครับ เนี่ยครับ การตั้งค่า anti feedback ด้วยคอมพิวเตอร์ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะไปดูขั้นตอนการปรับหน้าเครื่องนะครับ ปรับที่หน้าเครื่องนะครับ ว่าจะทำคล้ายๆกันไหมนะครับ ศัพท์ที่เอาไปใช้งานอาจจะแตกต่างนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่บางอย่างก็ใช้ศัพท์เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่การตั้งค่าหน้าเครื่องกันเลยครับ
ครับและตอนนี้นะครับเราก็ได้เข้ามาสู่การตั้งค่าที่หน้าเครื่องนะครับ โดยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับผมก็จะเปลี่ยนจาก user ที่หนึ่งนะครับ จาก user ที่หนึ่งนะครับ มาเป็น user ที่สองนะครับ เพราะว่ามันจะไปทับกันนะครับ ผมไม่อยากตั้งใหม่นะครับ อันดับแรกนะครับ เรามาที่ปุ่ม wizard ก่อนนะครับ กดปุ่ม wizard ค้างครับ อ่าจากนั้นหน้าจอก็ จะแสดงผลขึ้นมาในหน้านี้นะครับ อ่าเราก็หมุนนะครับ ปุ่ม select นะครับ ปุ่มไอ้วงกลมๆนี้นะครับ มาทางซ้ายนะครับอ่าหมุนลงมาอีกนะครับ มาที่คำว่า เอ เอฟ เอส Wizard นะครับ หรือ Anti Feedback Wizard นั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับให้ทำการกด เลือกเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับ ในหน้าโปรแกรมเขาก็จะถามว่า เขาจะบอกว่า please turn down the mixer gain please next พี จี with done นะครับ ก็คือนะครับให้ท่านนะครับ เอาสไลด์ ของ mixer gain ลงก่อนนะครับ ในช่องไมค์นะครับ เอาลงนะครับ จากนั้นทำการกด next ครับ กด next มานะครับ โอเค อ่า จากนั้นฟิลเตอร์นะครับ ฟิลเตอร์ที่จะใช้นะครับ ใช้อยู่ สิบสอง นะครับ อ่า ตรงนี้ค่าใครจะใช้น้อยกว่าก็แล้วแต่นะครับ แต่ในที่นี้ผมจะใช้เต็ม สิบสอง เลยนะครับ กด next ครับ จากนั้นนะครับเขาก็จะถามว่าอ่า fix filter คุณจะใช้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ โดยค่าโรงงานจะกำหนดมาไว้ที่หกนะครับ โดยผมก็จะเพิ่มไปขึ้นไปเป็น แปด เหมือนกันนะครับ ในที่นี้นะครับ ใครอยากขึ้นไปเป็น สิบ ก็ได้นะครับ เหลือ right ไว้สองนะครับ right ก็คือเอาไว้จับสดหน้าเวทีนะครับ ในกรณีที่อาจจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะหรือใครจะ fix เต็ม สิบสอง ช่องเลยก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมจะตั้ง fix แปด เหมือนกันนะครับ เหมือนกันกับอ่า user หนึ่ง ช่อง หนึ่ง เมื่อกี้นะครับ ที่ผมตั้งค่าไปเมื่อกี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการกด next ครับ จากนั้นนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็น Music High อ่าก็คือรอยบากนั่นเองนะครับ รอยบากรอยบากของการคัดช่องความถี่นะครับ จะเอาเป็นแบบ Music High นี่คือแหลมมากๆเลยนะครับ Music Medium นี่คือแหลมลงมาหน่อยนะครับ ถ้า Music Low นี่ก็ออกจะเป็นนูนๆหน่อยนะครับ ถ้า Split นี่ก็คือแบบเป็นโค้งๆเหมือนภูเขาครับ อ่า น่าจะเข้าใจนะ เพราะว่าผมอธิบายในไปในทฤษฎีแล้วนะครับ ผมขอใช้เป็น Music Low แล้วกันนะครับ จากนั้นก็ทำการกด next ครับ อ่า so where is the mixer gain to the เขาให้เพิ่ม gain ครับ gain ช่องไมค์ขึ้นนะครับ ให้มีอ่าเกิดการเสียงอ่าหอนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหมุนอ่าไปขึ้นสไลด์ gain ขึ้นนะครับ เหลืออีกตัวหนึ่งยังไม่ล็อก โอเค อ่ะ เมื่อทำการ เร่ง gain นะครับ จนเกิดการ feedback จนครบแปดฟิลเตอร์แล้วนะครับ อ่า จากนั้นนะครับก็ให้ทำการกด next ครับ ไฟ store ขึ้นนะครับ กด store ครับ store save ครับ อ่า เสร็จเรียบร้อยครับ ก็ไม่ถึงกับง่ายแล้วก็ไม่ถึงกับยากนะครับ ผมอาจจะพูดติดๆขัดๆหน่อยนะครับ แต่ถ้าตั้งใจฟังนะครับ อ่า ผมจะพยายามตัดต่อให้กระชับนะครับ ตัดต่อให้กระชับแล้วก็ให้เข้าใจง่ายที่สุดนะครับ ผมก็หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ และกลุ่มที่ผู้ที่รักเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกๆท่านด้วยนะครับนำไปประยุกต์ใช้งานในงานของท่านนะครับ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดนี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอให้มีความสุขกับการใช้งานนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ